สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่ม Facebook กลุ่ม ไลน์ แฟนเพจ Facebook และ Facebook และเว็บไซต์นะครับ ที่เห็นคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ท่านที่เข้ามาในกลุ่ม ไลน์ แล้วนะครับ อย่าเพิ่งรีบออก รบกวนฟังผมสักนิดหนึ่งนะครับว่าเราคืออะไร เราคือแอปพลิเคชันออนไลน์ ซื้อสินค้าออนไลน์ หรือว่าห้างสรรพสินค้าออนไลน์ ที่ชื่อว่า moomall นะครับ moomall เป็นแอปพลิเคชัน เป็นของคนไทยนะครับ และสินค้าที่อยู่ในแอปพลิเคชัน moomall มีทั้งสินค้าแบรนด์เนมนะครับ สินค้าทั่วไปที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับ และสินค้า โอท็อป นะครับ ไหนรบกวนช่วยคนไทยช่วยคนไทยนะครับ ซื้อสินค้าในแอปพลิเคชัน moomall นะครับ และในส่วนของแอปพลิเคชัน moomall เนี่ย มันก็เหมือนกับแอปพลิเคชันของ ลาซาด้า กับ ช้อปปี้ ที่ทุกคนใช้ซื้อสินค้าต่างๆอยู่แล้ว หรือบางคนอาจจะซื้อผ่านทาง Facebook ทาง ไลน์ ทาง Instagram ต่างๆ กับเจ้าของร้านโดยตรง ก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ แต่ลองลองมาดูในส่วนของสินค้าในแอปพลิเคชัน moomall นะครับ ว่าเป็นสินค้าที่ตรงเป้าหมายกับที่ลูกค้ามองอยู่หรือเปล่านะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันเนี้ยเราสามารถสะสมนะครับ คะแนนนะครับ สินค้าทุกชิ้นจะมีคะแนนบอกนะครับ เข้ามาในแอปพลิเคชันแล้วหรือว่าดาวน์โหลดผ่านลิงก์นะครับ ผ่านลิงก์ของผมนะครับ เข้าไปดูสินค้านะครับ หลังจากดาวน์โหลดแล้วนะครับก่อนอื่นเราจะมีลิงก์ก่อนเนาะเราก็สมัครลิงก์นะครับ สมัครลิงก์เรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราออกมาออกมาแล้วก็มาดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน moomall ในในส่วนของ Play Store หรือ App Store นะครับ หลังจากนั้นเราก็ดาวน์โหลดติดตั้งเรียบร้อย เราก็เข้าไปแล้วก็ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์อีกครั้งเพื่อขอรหัส โอ ที พี หลังจากนั้นเราก็เข้าดูสินค้านะครับต่างๆได้ ในส่วนของอรหัส โอ ที พี เนี่ยมันจะมีให้ขอเรื่อยๆนะครับ กรณีเข้านานๆเข้าทีมันก็จะมีโชว์มาว่าให้ขอรหัส โอ ที พี เพื่อป้องกันนะครับ กรณีเราโทรศัพท์อะไรเงี้ยใครเข้ามาดูในแอปพลิเคชัน moomall นะครับ มันก็เป็นการป้องกันนะครับต่างๆนะครับ แล้วในส่วนของแอปพลิเคชัน moomall เราก็สามารถหนึ่งก็คือท่านโหลดแอปพลิเคชัน moomall แล้ว ท่านก็สะดวกสบายในการซื้อสินค้าต่างๆ ก็เหมือน ลาซาด้า กับ ช้อปปี้ เหมือนกันเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่สนใจอยากทำธุรกิจ แต่ถ้าใครอยากมีรายได้จากแอปพลิเคชันนี้ มันก็จะมีฟังก์ชันให้เราทำด้วย หรือว่าท่านไม่สนใจท่านก็แค่ซื้อสินค้าอย่างเดียว ก็ขอขอบคุณมากที่ท่านซื้อสินค้าอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าท่านสนใจทำธุรกิจท่านก็สามารถสอบถามมาได้นะครับทำธุรกิจกับแอปพลิเคชัน moomall คือ เราแค่ซื้อสินค้าในแอปพลิเคชัน moomall นะครับ ซึ่งเป็นสินค้าที่เราซื้อประจำอยู่แล้ว ซื้อนมซื้อข้าวสารซื้ออาหารแห้งต่างๆนะครับ สะสมรวมกันหนึ่งแล้วกันแล้วหนึ่งเดือนนะครับ ในหนึ่งเดือนเราสะสมไปได้หนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนนะครับ หลังจากได้เราได้หนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนแล้ว เราก็จะได้ทำเป็นคุณสมบัติเป็น Pacer นะครับ หลังจากเราได้เป็น Pacer แล้วเราก็มีรหัส คำแนะนำนะครับ เราสามารถแชร์แอปพลิเคชันเนี่ยไปให้เพื่อนๆเราได้ เมื่อเพื่อนๆเขาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่เราแชร์ไป เขาใช้แอปพลิเคชันเขาซื้อสินค้า เราก็จะได้ในส่วนของค่าการตลาดต่างๆในนั้นด้วยนะครับ หรือเราสามารถแชร์ ให้คนมาเป็น Pacer เหมือนเรานะครับ ซื้อสินค้าแล้วเขาสนใจธุรกิจของเรา เราแค่อธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน moomall นะครับ ว่ามันประโยชน์อย่างไรนะครับ เท่านั้นถ้าเขาสนใจเขาสมัครเป็นแอป สมัครเป็น Pacer เหมือนเรา เราก็จะมีบุคองค์กรของเรานะครับ ถ้าเขาไปขยายเรื่อยๆนะครับ เราก็ขยายเรื่อยๆ ก็จะมีองค์กรที่ใหญ่โตขึ้น เราก็จะมีรายได้เป็นแบบ passive นะครับ รายละเอียดสามารถดูใน เว็บไซต์ของผมได้นะครับ เบื้องต้นผมขออธิบายให้ท่านฟังประมาณเท่านี้นะครับ ก็ฝากแอปพลิเคชัน moomall ด้วยนะครับ ก็จะพยายามไม่ให้เกิน ห้า นาทีนะครับ ก็ขออนุญาตฝากแอปพลิเคชัน moomall ไว้ด้วยนะครับ ลองศึกษาใน ไลน์ นะครับ หรือว่า ศึกษาในเว็บไซต์ที่ผม ทำไว้นะครับ ก็เข้ามาแล้ว รบกวนนะครับ ลองดูสักนิดนะครับ ก่อนออกนะครับ ขอฝากไว้ประมาณเท่านี้นะครับ วันนี้ก็ผมโค้ชเก่ง ขอขอบคุณมากครับที่ทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมในส่วนของวิดีโอนี้และดูวิดีโอนี้จนจบนะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ